สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 19 เมษายนนะคะ เป็นการดูดวงความรักตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศี อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ในท้ายคลิปจะสรุปให้สำหรับคนมีคู่ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือแล้วก็คนโสดนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าความบันเทิงก็พอนะคะ มาดูกันว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะไพ่ใบแรก The Emperor Two of Swords The Moon The Star Three of Wands Nine of Wands Six of Cups Ace of Swords Three of Pentacles ไพ่ใบสรุปได้ The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบแรก The Emperor นะคะ ไพ่ประจำตัวของชาวราศีเมษเรียกว่าในช่วงนี้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของชาวราศีเมษเลยก็ได้ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเดือนของคุณที่ว่า ไม่ว่าจะทำอะไรค่อนข้างที่จะโดดเด่น ไม่ว่าจะทำอะไรค่อนข้างที่จะ มีความพออกพอใจนะคะ แล้วก็บางท่านเมษอาจจะคุยกับเมษด้วยกันเองก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา เป็นนักการเมือง หรืออาจจะเป็นคนที่อายุห่างกันหลายๆปีก็ได้นะคะ มี Two of Swords เข้ามา ในตอนนี้อาจจะมีเรื่องราวของการที่ยังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ ใครสักคนหนึ่งยังมีความโลเลใจ ลังเลใจ นะคะ มี The Moon ความสัมพันธ์ของบางท่าน บางท่านคุยอาจจะคุยกับชาวราศีมีนนะคะ ถ้าไม่ได้คุยกับชาวราศีมีนก็เป็นไปได้ว่าในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณจะรับรู้ด้วยเซนส์ของตัวคุณเองว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะ มันมี เรื่องราวของ อาจจะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณและใครสักคนหนึ่งไม่เปิดเผยให้กับคนอื่นได้รับรู้ นะคะ หรือว่าต่างคนต่างอาจจะมีตัวเลือกเป็นของตัวเองอยู่นะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ มี The Star เข้ามานะคะ The Star บางท่านเนี่ย ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ The Star บางท่านคุยกับชาวราศีกุมนะคะ ถ้าไม่ได้คุยกับชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอยากให้คุณมองโลกในแง่บวก อยากให้คุณอาจจะเดินมาถูกทางแล้วนะคะ เรื่องใดๆก็ตามรู้สึกว่าถ้ามันกำลังเป็นปัญหาที่อยู่ในหัวใจของเพื่อนๆเนี่ยคุณสามารถที่จะแก้ไขมันด้วยความใจเย็น นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลากลางคืนอยากให้คุณมีสมาธิอยู่กับตัวเอง อยากให้คุณไหว้พระขอพรนะคะ ทำจิตใจให้มันสงบ นะคะ เวลาเราสงบจิตสงบใจได้แล้วเนี่ย เราจะเกิดปัญญาสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็ทำให้เรามองโลกในแง่ดี นะคะ ทำให้เนี่ยในช่วงนี้คุณก็หากิจกรรมใดๆทำ แล้วก็ คุณไม่ได้ทิ้งความฝัน คุณก็ยังมีคนที่อยู่ในหัวใจของคุณ คุณก็ยังรักเขาชอบเขา แต่คุณรักเขาด้วยความหวังดี คุณไม่ได้คาดหวังมากจนเกินไป นะคะ บางท่านต้องบอกเลยว่า คุณสามารถตกลงกับคนที่ไม่ใช่หรือ ใครสักคนที่มีปัญหากัน สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ มี Three of Wands เข้ามาเนี่ย คุณสามารถที่จะจัดการ สามารถที่จะคุยกับเพื่อนใหม่ๆ มี partner ใหม่ หุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่คุณก็รู้ด้วยตัวเองแหละว่าคนไหนสมควรจะเป็นเพื่อน คนไหนที่เหมาะจะคบต่ออะไรแบบนี้นะคะ มี Knight of Wands เข้ามา หนุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อย่างที่บอกเมษอาจจะคุยกับธาตุไฟด้วยกันเองก็ได้นะคะ เป็นหนุ่มที่ค่อนข้าง มีลักษณะเหมือนศิลปินร็อกๆหน่อย คุณแบบ ลักษณะคนแบบนี้หรือเปล่าที่เพื่อนๆรู้สึกถูกอกถูกใจนะคะ แล้วก็คุณในเร็วๆนี้คุณอาจจะได้พบเจอเขานะคะ ได้คุยกันได้มีช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คุณได้รู้จักกับเขา แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มี Six of Cups เข้ามานะคะ Six of Cups บางท่านเนี่ย มีเรื่องราวของคนเก่าๆกลับมานะคะ คนรักเก่ากลับมา แล้วก็ คนโสด หรือผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือ ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับรักต่างวัย แล้วก็คนที่มีปัญหากันอยู่ สำหรับคนมีคู่ก็ ถ้ามีการปัญหากันมาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจ นะคะ มีใครสักคนหนึ่งอยากจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณอะไรแบบนี้นะคะ หรือคุณอาจจะอยากจะกลับไปง้อขอคืนดีแฟนก็เป็นได้นะคะ มี Ace of Swords เข้ามานะคะ ปัญหารอให้จัดการอยู่ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างที่บอกว่ามันมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไพ่สองดาบค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องราวของการที่ ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาในใจยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ในช่วงนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของคุณนะคะ หรือปัญหาใดๆก็ตามนะคะ มีปัญหาไม่สามารถที่จะไปเล่าให้ใครฟังก็มา ระบายใต้คลิปได้นะคะ มี Three of Pentacles เข้ามา นอกจากมี Three of Pentacles แล้วยังมี Three of Wands นะคะ รู้สึกว่าจะมีเรื่องราวของการที่ การคุยกับคนที่ มากกว่า2คนน่ะนะคะ ต่างฝ่ายต่างอาจจะมีตัวเลือก นะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถคุยกับทั้งสองฝ่ายด้วยความ friendly นะ แบบเอาสามารถจัดการกับ สิ่งต่างๆได้อยู่นะ สามารถที่จะคุยกันเป็นเพื่อนไปได้นะ ถ้าสมมติว่า รู้สึกว่ายังไม่ใช่อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสามารถเลือกได้อยู่นะคะ แต่บางท่านก็ยังไม่สามารถเลือกได้นะ มันมี The Moon คบกันแบบลับๆนะคะ ความรักของบางท่านยังคงเป็นความลับอยู่นะคะ มี The Wheel of Fortune เข้ามานะคะ ใครที่ มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะกลับไปคืนดีกับ คนเก่าๆ หรือบางท่าน เลือกที่จะเดินนะคะ move on ไปมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้ว ลองศึกษาดูใจกันในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็ได้2ความหมายนะคะ คนเก่าๆอาจจะกลับมาหรือว่า สำหรับคนที่ move on แล้วไม่อยาก คุยกับคนเก่าแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่มิตรภาพใหม่ๆเช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะกลับมาทั้ง2อย่างในเวลาเดียวกันก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใครนะคะว่าลองถามใจตัวเองดูว่าชอบแบบไหน นะคะเดี๋ยวจะเปิดไพ่ สรุปให้สำหรับคนมีคู่นะคะแต่ว่าสถานการณ์ค่อนข้างมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี นะคะขอให้คุณใจเย็นๆก่อนนะคะไม่ต้องรีบร้อน แล้วก็ ค่อนข้างที่จะโชคดีที่เปิดมาได้ไพ่ประจำตัวของชาวราศีเมษเรียกว่าไพ่เนี่ยมาคอยหนุนดวงแล้วก็ให้คุณได้พบเจอกับคนที่ใช่นะ ในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่ได้ไพ่8เหรียญนะคะ แฟนของคุณเนี่ยรักคุณมากมีความจริงอกจริงใจนะคะมีแต่ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ ดำเนินไปได้ด้วยดีแต่ว่ามันมี7ถ้วยเข้ามาช่วงนี้แฟนของคุณฮอตมากนะคะไม่ก็ตัวคุณเองเนี่ยแหละ ที่มีใครอยู่ล้อมรอบนะคะ แล้วมันมีต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ที่มีปัญหานะคะใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วฟังเป็น guideline หรือว่าฟังผ่านๆก็พอ นะคะมี Two of Pentacles เนี่ยบางท่านมีโอกาสที่จะ ห่างไกลกับแฟนแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้พบเจอกับคนใหม่ๆนะคะ ฟังแล้วใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะอย่า ไม่ต้องเอาไปคิดเอาไปเครียดนะคะมี Five of Cups เข้ามาเนี่ยเรื่องราวบางอย่าง ที่รอการตัดสินใจรอการแก้ไข นะคะ เรียกว่ามันอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาคุยแต่ คนของคุณอาจจะไม่ได้เลือกใครก็ได้หรืออาจจะมีการวัดใจกันว่ามือของคุณทั้งสองคนนั้นยังจะจับกันแน่นอยู่หรือเปล่า นะคะมันมี Five of Cups เนี่ยใครเอ่ยที่มีเรื่องราวของการที่จบ ปัญหากันนะคะ แล้วก็ขอให้เดินหน้าต่อไปได้แล้วนะคะตอนนี้มีบางท่านที่ มันมี The Death เข้ามานะคะต้องบอกว่า เฉพาะบางคู่ที่ ถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ บางท่านแค่อาจจะเป็นแค่การ ปัญหาบางเรื่องที่รอการ สรุปตัดสินใจจบปัญหา บางเรื่องนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเลิกกันนะคะ The Death เนี่ยบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่า มันมีเรื่องความคิด เหตุการณ์เก่าๆที่ยังวนเวียนอยู่ในสมองอะนะคะ คุณยังสลัดมันไม่ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีโอกาสที่จะจัดการกับเรื่องราวที่มันคาราคาซังอยู่ในใจ นะคะ แล้วคุณก็สามารถ move on ได้นะคะ ปัญหาบางอย่าง นะคะสำหรับบางท่านที่เพิ่ง เคลียร์กันมาเจ็บปวดกันมานะคะ6ดาบเนี่ยบอกเพื่อนๆว่าอาจจะปัญหาบางอย่าง เรื่องราวบางอย่างเหตุการณ์บางอย่างที่มันยัง เหมือนกับเพิ่งผ่านสงครามอะไรกันมาเนี่ยนะ มันก็ต้องรอให้ พวกกลิ่นควันอะไรมันซาก่อนนะ แล้วคุณจะพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ Three of Pentacles เนี่ย การสามารถพูดคุยกันได้ แต่ว่า มันมีใครสักคนหนึ่งค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจเนาะ นะคะ ใครสักคนหนึ่งชอบใช้อารมณ์ในการพูดคุยกัน ก็ใจเย็นๆนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้พบเจอกับหนุ่มธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ หนุ่มหรือสาวธาตุลมก็ได้ เพราะว่ามันฟังได้ทั้ง ชายหญิงนะคะ ก็ลองสลับกันดู มี Knight of Wands นะคะ หนุ่มธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเข้ามา เมษอาจจะคุยกับธาตุไฟด้วยกันเองก็ได้ นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย อย่างที่บอกว่า บางท่านคุณก็ยังคงเป็นคู่แท้ นะคะ มีปัญหาใดๆกัน คุณก็ยังกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ นะคะ ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นอยากให้โฟกัสคำว่าครอบครัว ให้นึกถึงลูก ให้นึกถึงภรรยา ให้นึกถึงสามีที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ 10 ถ้วยเนี่ยคือ สถาบันครอบครัวนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณ ประสบผลสำเร็จแล้วก็หนุนดวงคุณนะคะ มีปัญหาใดๆสามารถกลับมาเคลียร์ สามารถกลับมาอยู่รวมกันได้ แล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ในช่วงนี้ ทำตัวดีๆเป็นแฟนที่น่ารักนะคะ แฟนอาจจะซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ให้คุณก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ก็ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ อาจจะมีข่าวดีก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ แน่นแฟ้นขึ้น มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับหนุ่มธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เมษอาจจะคุยกับเมษด้วยกันเองก็ได้ หนุ่มๆ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็พัฒนากัน ไปชิวๆคุยกันเป็นชิวๆเรื่อยๆค่ะ อาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้หวานอะไรนะคะ แต่ก็ไม่ได้ห่างหายไปนะคะ มี Three of Cups เข้ามา ช่วงเวลาดีๆนะคะ มีโอกาสอยู่ด้วยกัน มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกัน ก็ไพ่ซ้ำมี The Moon The Moon บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนอย่างที่บอก แล้วก็บางท่าน อาจจะยังมีเรื่องราวของความไม่ชัดเจนนะคะ บางท่านอาจจะคบกันแบบลับๆก็มี นะคะ สำหรับบางคู่ แล้วก็มี10ไม้เข้ามา 10 ไม้เนี่ย เป็นความพยายามที่ ทุ่มให้ทุกอย่างนะคะ พยายามทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ว่าเรารักเขา เราจริงจัง เราจริงใจกับเขาอะไรแบบเนี้ย มี The Hermit เนี่ย อาจจะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันนะคะ ถ้าไม่ได้คุยกับกันก็อาจจะเป็นเรื่องราวของ ถ่านไฟเก่าคนรักเก่ากลับมานะ ค่ะ ก็มีหนุ่มธาตุดินเข้ามานะคะ ก็มี The Devil เข้ามา The Devil เนี่ยใครสักคนหนึ่งที่ยัง รักกันมากๆเลยนะคะ ยังตัดกันไม่ขาด The Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรก็ได้ นะคะ หรือถ้าไม่ได้คุยกับชาวราศีมังกรก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไพ่ให้ระวังเรื่องการที่เราอาจจะไปเป็นกิ๊กคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าคนอื่นอยากจะมาเป็นกิ๊กเราอะไรแบบเนี้ย มาขายขนมจีบนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหลงใหลเขามากๆเลย หรือใครสักคนที่ค่อนข้างที่จะ มาคลั่งไคล้คุณมากๆเลยนะคะ The Devil เป็นความสัมพันธ์ที่ให้ระมัดระวังเรื่องการผิดศีลธรรม การที่ คบคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรแบบนี้ ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ เพียงแค่ให้ระวังเฉยๆ ฟังเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการที่ว่าคนคนหนึ่งกลับมา แล้วก็คุณก็ เลือกที่จะเปิดโอกาสคุยกับเขา คบกับเขานะคะ แล้วแต่ว่าจะยังไง บางคน move on ไปที่อื่นแล้ว หรือว่าบางคนก็ยังคงกลับไป เพราะว่ายังตัดไม่ได้ The Devil มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคง รักกัน ตัดยากอะนะคะ เขาทำอะไรเขาพูดอะไรเขาง้อคุณหน่อยคุณก็ เรียบร้อยนะคะใจอ่อนเนี่ยมี The Magician เนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดี นะคะหล่อหรู ดูดีมีรถขับอะไรแบบนี้หรือว่าผู้ชายก็มาฟัง ก็ดูก็ได้ว่าสาวคนนั้นเป็นอย่างที่พูดมาหรือเปล่านะคะทำให้คุณหลงไหลทำให้คุณคลั่งไคล้กลับมากี่ครั้งคุณก็ต้องยอมศิโรราบให้กับเธอ นะคะเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะลังเลใจมากเลยในช่วงนี้ ว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตนะคะอยากจะ move on แต่ว่าบางท่านก็ ต้องกลับยังไปไม่ได้อะไรแบบนี้บางท่านยอมแพ้กับคนเก่าหรือว่าบางคนก็ อยากจะ พบเจอกับคนใหม่ๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเนี่ย10ดาบก็มา10ดาบเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย ของบางท่านช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาให้ต้องแก้อยู่ตลอดเวลา นะคะ มีคลื่นมามีอุปสรรคอะไรมาขัดขวาง มาวัดใจมาให้คุณต้องก้าวผ่านไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณได้ The Judgment เทวดามาเป่าแตรส่งข่าวดีให้กับคุณว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจสำหรับคนที่คุณยัง รักเขาอยู่อย่างเต็มหัวใจนะคะ หรือว่าสำหรับบางท่านเลือกที่จะ move on แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ที่ สดใส นะคะ แล้วคุณจะสัมผัสด้วยเซนส์ของตัวคุณเองแหละ The Moon เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเซนส์ที่คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าใคร ที่คุณควรคบใครที่คุณควรคุยแค่เพื่อนอะไรแบบนี้4ไม้เนี่ยนะคะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็จะชัดเจนพัฒนาขึ้นดูคุณมี ความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะ ในเรื่องของความมั่นคงในครอบครัวได้พบเจอกับคนที่อยากจะ ใช้ชีวิต ไปด้วยกันกลับมาขอคืนดีอะไรแบบนี้หรือว่าได้พบเจอกับคนใหม่ๆที่อยากจะ สร้างอนาคตด้วยกันก็เป็นได้นะคะก็จะประมาณนี้ก่อนสำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือ ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดได้ไพ่6ถ้วยไพ่ซ้ำนะคะคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับรักต่างวัยหรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่มีคนมาขายขนมจีบแล้วนะหรือว่า ความหมายที่3อาจจะเป็นคนรักเก่ากลับมาก็ได้นะคะ ไพ่ซ้ำทั้ง2ใบอะนะมีโอกาสสูงนะ แล้วก็มี อัศวินเหรียญเข้ามาอัศวินเหรียญเป็นคนที่สามารถ คุยได้นะคุยได้เขาใจเย็นเขา เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ใช้ได้ทีเดียว แต่ความสัมพันธ์นี่ให้ระมัดระวังเรื่อง การทะเลาะกันแบบจุกจิกนะคะ การติดตามไปเสียทุกอย่างการที่อยากจะ มีรายละเอียด หึงเกินไปอะไรแบบนี้อยู่ตรงกลางดีกว่านะคะ คุยได้กับเขาเนี่ยเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยดีกว่า หรือว่า ค่อยๆดูใจกันไปรีบเร่งแล้วก็ไป หึงหวงมากเกินไปเนี่ยความสัมพันธ์มันก็เหมือนกราฟตกเนี่ยนะคะ รักกันอยู่แต่พอดีไม่ คือเราต้องมีช่องว่างมีที่ว่างให้กับกันบ้างนะคะ เนี่ยมีหนุ่ม หนุ่มๆมาขายขนมจีบให้กับคุณแล้วนะ อย่างที่บอกเนี่ยเขากำลัง ซื้อดอกไม้มากดกริ่งประตู พร้อมหรือยังที่จะเปิดประตูรับ ใครสักคนเข้ามาในใจนะคะ ถึงเวลาแล้วนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ กันไป ความสัมพันธ์พัฒนากันไปอย่างรวดเร็ว หนึ่งเลยอาจจะเป็นคนเก่าๆ สองอาจจะเป็นคนใหม่ๆ ถ้า บางท่านอยากจะ move on move ได้นะคะ ก็หนุ่มบางท่านก็มีโอกาสที่จะพบเจอกับ Queen of Wands สาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ก็นอกจากมีสาวธาตุไฟแล้วก็มี สาวธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็มี The Magician นะคะ คุณสามารถจัดการได้ไม่ว่าใครจะเข้ามา อยู่ล้อมรอบตัวคุณมากสักแค่ไหนนะคะ คุณสามารถที่จะ ทำให้ทุกๆฝ่ายปรองดองสันติได้นะคะ เนี่ยจับมือกันละ อัศวินถ้วยมีคนมา ขายขนมจีบเป็นหนุ่มโรแมนติก แล้วก็ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ หนึ่งเลยอาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาง้อขอคืนดี สองอาจจะได้พบเจอกับคนใหม่ๆ ที่สดใสซาบซ่ากว่าก็ลองถามใจตัวเองดูว่าชอบแบบไหน นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆสมหวังนะคะ ยินดีด้วยสำหรับคนโสดคุณได้พบเจอกับ ใครสักคนหนึ่งที่อยากจะมีคุณ นะคะ อยากจะจับมือคุณเดินก้าวต่อไปในอนาคตแล้วล่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนสำหรับคนโสดนะคะ มีปัญหากันแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ สละโสดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะคะ สิ่งใดฟังแล้วดีเก็บเอาไว้ สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไป สุดท้ายเราคือผู้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ไว้พบเจอกันคลิปหน้า ขอให้ชาวราศีเมษโชคดี สวัสดีค่ะ